วิธีดูรหัสผ่านบัญชี Google แบบง่ายๆนะครับ มาดูขั้นตอนกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่แอป Play Store เข้ามาแล้วมากดโปรไฟล์ทางด้านขวาบน ต่อไปให้กดจัดการบัญชี Google หน้าบัญชี Google นะครับ ให้เลื่อนแถบตรงนี้ และมากดความปลอดภัย หน้าต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง และกดเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน หน้าต่อไปนะครับ ให้เราหา Google ในหน้านี้ ถ้าเราเจอ Google นะครับ ให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีให้เราใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอ ก็ใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอมือถือให้เรียบร้อย และกดยืนยันได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้มาเช็คข้อมูลตรงนี้ว่าเป็น Gmail ของบัญชี Google ที่เราต้องการจะดูรหัสถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้มากดไอคอนรูปตาตรงนี้ จากนั้นนะครับมันจะแสดงผลเป็นรหัสผ่านบัญชี Google ที่ถูกบันทึกไว้ในมือถือของเรานะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถไปเช็คดูได้เลยนะครับ และในกรณีที่เพื่อนๆนะครับหา Google ไม่เจอ ก็ลองกดไปที่โปรไฟล์ทางด้านขวาบนตรงนี้ จากนั้นนะครับให้กดไปที่สัญลักษณ์ด้านหลังชื่อตรงนี้ ก็ถ้าเกิดนะครับเรามีหลายบัญชี Google ให้ลองกดเข้าไปเช็คในบัญชีอื่นดูนะครับ บางทีนะครับเราอาจจะบันทึกรหัสผ่านบัญชี Google ไว้กับบัญชีอื่นก็เป็นได้นะครับ อาจจะตัวอย่างนะครับ ลองกดเข้าไปเช็คบัญชีนี้แล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับ ให้ลองหา Google ถ้าเราเจอ Google ก็ลองกดเข้าไปครับ เข้ามาแล้วก็ใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอ และกดยืนยัน จากนั้นก็ลองมาเช็คอีเมล ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดูรหัสผ่านได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ลืมรหัสผ่านบัญชี Google ก็ลองใช้วิธีนี้ไปเช็คดูได้นะครับ เผื่อว่าเรานะครับอาจจะกดบันทึกรหัสผ่านไว้ในบัญชี Google เราก็สามารถกดเข้ามาดูตามคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับกดเข้ามาดูแล้วไม่เจอ Google อยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชี Google แต่ว่าลืมรหัสเก่านะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป วิธีรีเซ็ตรหัสผ่าน Google ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ เราจะได้รหัสผ่านใหม่มาใช้งาน แบบที่ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเดิม หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับเข้า Google ไม่ได้ เพราะลืมรหัสผ่านนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป วิธีแก้เข้า Google ไม่ได้ ลืมรหัสผ่านนะครับ เบื้องต้นนะครับสามารถทำตามคลิปนั้นได้เลยครับ เราจะได้รหัสผ่านใหม่มาใช้งาน และจะสามารถเข้าสู่ระบบบัญชี Google ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ